สวัสดีค่ะ โฮมิสินและหญิงมาลิลีพาคุณมาตามหาที่อยู่อาศัยในโซนจังหวัดระยองค่ะ ครั้งนี้หญิงพาคุณมาดูบ้านที่พัฒนาโดย Developer เจ้าใหญ่อย่าง เอ พี Thailand กันบ้างนะคะ ซึ่งครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ เอ พี มาพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยในโซนภาคตะวันออกค่ะ โดยเลือกจังหวัดที่มีศักยภาพการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจและท่องเที่ยวอย่างจังหวัดระยองนี้นะคะ เปิดตัวบ้านแบรนด์ใหม่ชื่อแบรนด์อภิทาวน์ระยองค่ะคุณผู้ชม และมีแบบบ้านให้คุณเลือกหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะสำหรับเฟสแรกนี้นะคะ จะเปิดให้คุณจองในส่วนของบ้านเดี่ยวชั้นเดียวและบ้านเดี่ยวสองชั้นค่ะ ตำแหน่งสวยๆ ด้านหน้าโครงการใกล้กับ Clubhouse ตรงนี้เลยคุณผู้ชม และวันนี้ค่ะหญิงจะพาคุณดูบ้านตัวอย่างที่เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้น ชื่อแบบบ้านว่า Monza นะคะ ด้านหลังของหญิงนี้ค่ะ สร้างบนแปลงที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดหก ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางเมตร รองรับครอบครัวขยายและครอบครัวใหญ่ได้สบายๆเลยนะคะ กับฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ และ สอง ที่จอดรถค่ะ เดี๋ยวเข้ามาดูรายละเอียดกันดีกว่าค่ะ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่จอดรถนะคะ ของบ้านแบบ Monza จอดได้ สอง คันสบายๆเลย ประตูทางเข้าบ้านของเขาจะมี สอง ทางด้วยกันนะคะ ก็บริเวณลานจอดรถตรงนี้ซึ่งจะเป็นประตู digital door lock ค่ะคุณผู้ชม อันนี้โครงการให้มาด้วยนะสำหรับแบบบ้านนี้ค่ะ สามารถเลือกระบบการใช้งานได้ถึง หก แบบนะคะ แต่ว่าแบบหลักๆเนี่ยคุณสามารถสแกนนิ้วมือก็ได้ กดรหัสก็ได้ หรือจะใช้คีย์การ์ดก็ได้ รวมถึงใช้แบบผสมผสานกันก็ได้ค่ะ ป้องกันการงัดแงะ แล้วก็การบุกรุกเข้าไปในตัวบ้านนะคุณผู้ชม นอกจากนี้ค่ะ บ้านเดี่ยวแบบ สอง ชั้นนี้นะคะ ยังติดตั้งระบบ Home Automation ให้คุณด้วย ระบบสัญญาณการขโมยแบบ magnetic ทั้งชั้น หนึ่ง และชั้น สอง ให้เรียบร้อย รวมถึงมีกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ให้ด้วยนะคะ บริเวณลานจอดรถตรงนี้ให้ หนึ่ง ตัวค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูตัวบ้านกันดีกว่าด้านในตามมาเลยค่ะ แบบบ้าน Monza ค่ะ ประตูทางเข้าหลักนะคะ เป็นประตูกระจกบานสไลด์ บานใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ เปิดได้ทางด้านนี้นะคุณผู้ชม สไลด์แบบนี้นะคะ แล้วกรอบเป็นอลูมิเนียมสีขาวค่ะ กระจกก็เป็นกระจกเขียวตัดแสงนะคะ ช่วยกันแสง ยู วี เข้าไปในตัวบ้าน สะท้อนความร้อนทำให้การอยู่อาศัยเนี่ยเย็นสบายนะคะ มากขึ้น เข้ามาดูปะ เป็นยังไงคะคุณผู้ชม บรรยากาศด้านในน่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ ด้วยความที่โครงการเขาออกแบบให้ประตู หน้าต่างทุกบานเนี่ยเป็นกระจกบานใหญ่ค่ะ แสงธรรมชาติส่องเข้ามาด้านในได้เต็มที่ทำให้การอยู่อาศัยของคุณเนี่ยอยู่สบายไม่อึดอัดนะคะ พอเปิดประตูเข้ามาตรงนี้นะก็จะเป็นฟังก์ชันแรกค่ะ living area หรือว่าเป็นมุมนั่งเล่นรับแขกนะคะ ที่สามารถวางชุดโซฟาขนาดใหญ่ๆแบบนี้ และมีระยะห่างจากจอทีวีถือว่ากำลังพอดีสำหรับการใช้งานเลยแหละ ต่อเนื่องเข้ามาด้านในตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็น Open Space แล้วคุณผู้ชม บอกก่อนว่าบ้านที่โครงการเขาส่งมอบให้คุณเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่านะคะ อันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าสามารถจัดวางฟังก์ชันต่างๆได้แบบนี้ค่ะ บ้านที่คุณได้ก็คือเพดานเนี่ยจะสูงอยู่ที่ สองจุดหกห้า เมตรนะคะ ผนังฉาบเรียบทาสีค่ะ พื้นจะเป็นแกรนิโตขนาด หกสิบคูณหกสิบ เซนติเมตรนะคะ อันนี้คุณสามารถจัดวางฟังก์ชันได้เองเลยนะ ใครอยากจะได้แบบไหนจัดได้ตามไลฟ์สไตล์เลยค่ะ อันนี้ตกแต่งให้ดูเป็นไอเดียว่าสามารถวางชุดโต๊ะขนาด หก ที่นั่งได้สบายๆค่ะ และนี่ติดกับข้างบ้านนะคะ เป็นประตูเชื่อมไปที่สวนข้างบ้านได้ด้วยนะคะ หลังบ้านก็มีหน้าต่างให้ด้วย บานใหญ่เหมือนกัน ทำให้อยู่สบายมากขึ้นค่ะ และต่อเนื่องมาโซนนี้อย่างที่บอกไปว่าพื้นที่ด้านล่างเนี่ยเขาทำเป็น Open Space ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณจัดวางฟังก์ชันได้สบายๆตามไลฟ์สไตล์หรือตามการใช้งานได้เลยนะคะ ใครจะทำเป็นเคาน์เตอร์หรือทำเป็นบาร์สวยๆก็ได้แล้วแต่เลยนะคะ มาโซนนี้ค่ะก็จะเป็นพื้นที่มุมครัวและคุณสามารถ built-in ชุดครัวแบบบ้านตัวอย่างนี้ได้นะคะ ซิงค์ล้างจาน เตาไฟฟ้าวางตรงนี้ เครื่องดูดควัน และตรงนี้ก็ยังมีหน้าต่างระบายอากาศให้ค่ะ ประตูนี้เชื่อมต่อไปลานซักล้างทางด้านหลังบ้านค่ะ ถัดมาตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวอธิบายก่อนว่าอะไรยังไงตรงไหนนะคะ ซ้ายมือของหญิงเป็นห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งนะคะ ขวามือเป็นประตูเชื่อมไปที่ที่จอดรถ ด้านหน้าเนี่ยเป็นห้องนอนที่สี่นะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกันก่อน ห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งเนี่ยนะ โครงการเขาก็ออกแบบไว้ได้ดีเลยแหละ แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย ใช้งานได้สะดวกนะคะ ชั้นวางของครบเลย พร้อมใช้งาน และมีช่องแสงนะคะ ที่ช่วยระบายอากาศและให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ ดูแลรักษาความสะอาดได้ง่ายค่ะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนที่สี่กันนะคะ ติดกับห้องน้ำเลย คุณสามารถทำเป็นห้องนอนสำหรับผู้สูงอายุได้นะคุณผู้ชม เพราะว่าสะดวกสบายสำหรับการใช้งานนะคะ เก้าสองเก้า เข้าห้องน้ำได้ ห้องนี้ค่ะทำเป็นห้องนอนผู้สูงอายุอย่างที่หญิงบอกได้นะ ก็วางเตียงได้ สามจุดห้า ฟุต หรือ ห้า ฟุตก็ได้ค่ะ มีพื้นที่เพียงพอสำหรับการวางตู้เสื้อผ้าหรือว่าโต๊ะทำงานเพิ่มเติม ที่สำคัญห้องนี้สังเกตดูว่าหน้าต่างนะคะให้สามด้านเลย หลังบ้าน ข้างบ้าน และหน้าบ้าน เพราะฉะนั้นเวลาอยู่อาศัยจริงๆ ไม่อึดอัดและอยู่สบายค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปดูชั้นสองนะคะ เดี๋ยวพาแวะดูฟังก์ชันนี้ก่อน นี่ ห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ ทางเดินบันไดเนี่ยจะอยู่กึ่งๆของกลางบ้านนะคุณผู้ชมก็จะมีราวจับให้นะคะ เดินขึ้นสบายๆ และตรงโถงทางเดินจะมีช่องแสงกระจกขนาดใหญ่อีกเหมือนกันนะคะ ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาบริเวณนี้ค่ะ ลดการเปิดไฟ ลดการใช้พลังงานทำให้บ้านเนี่ยโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ มาดูชั้นสองกันบ้างค่ะ พอเดินขึ้นบันไดมานี่นะ นี่ space แรกนะคะ เป็น Family Area นะคะ เป็นพื้นที่ส่วนตัวของครอบครัว คุณสามารถทำเป็นมุมพักผ่อนเพิ่มเติมได้นะคะ เป็นมุมนั่งเล่นดูทีวีกับครอบครัวในช่วงก่อนเข้านอนนะคะ ซึ่งมุมนี้จะบอกว่ามันได้ความเป็นส่วนตัวมากๆ และยังมีพื้นที่นะ คุณจะทำเป็นฟังก์ชันอื่นๆเพิ่มเติมก็ได้ ถ้าครอบครัวไหนนะคะ จะทำเป็นโต๊ะทำงาน work from home ก็ได้นะคะ แล้วแต่ไอเดียแล้วแต่การใช้งานเลย ที่สำคัญคือมุมนี้มีหน้าต่างให้ด้วย หนึ่ง จุดทางด้านหลังบ้าน ทำให้แบบบรรยากาศมันน่าอยู่อาศัยไม่อึดอัดนะคะ ถัดมาโซนนี้คุณผู้ชม เดี๋ยวหญิงพามาดู Master Bedroom กันก่อนนะคะสำหรับชั้นนี้มีห้องนอน สาม ห้องนะคะ Master Bedroom เนี่ยเรียกได้ว่ากินพื้นที่ปีกหนึ่งของตัวบ้านเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของชั้นสองเลย ห้องใหญ่มากๆเลยค่ะ ความยาวของห้องนี้นะคะ ตั้งแต่หน้าบ้านจรดหลังบ้านเลยค่ะ ยาวมากๆค่ะ พื้นที่ด้านในเนี่ยสามารถวางเตียงได้ King Size ใหญ่ๆ แบบห้องตัวอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมว่ามันมี space พื้นที่เหลือนะคะสำหรับทำฟังก์ชันอื่นเพิ่มเติม และที่สำคัญชอบมากเลย เขาออกแบบหน้าต่างนะคะทั้ง สาม ทิศให้คุณได้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาด้านในได้ เพียงพอสำหรับการอยู่อาศัยและทำให้อยู่สบายไม่อึดอัดนะคะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Master Bedroom ก็คือมีพื้นที่เชื่อมต่อกับระเบียงด้านหน้าบ้านนี่หญิงพาไปชมนะว่าบ้านหลังนี้ตำแหน่งดียังไงนะคะ มองออกไปเป็นพื้นที่ Clubhouse และสวนสวยๆค่ะ มองเห็นสระว่ายน้ำและอยู่ด้านหน้าโครงการด้วย ยังไม่หมดค่ะ พื้นที่ Master Bedroom ของเขาเนี่ย มาดูโซนนี้กันบ้างนะ เป็น Walk-in Closet ค่ะ มุมแต่งตัวใหญ่ๆเลย สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าตั้งแต่พื้นจรดเพดานแบบบ้านตัวอย่างนี้ได้นะคะ และที่สำคัญคือมุมเนี้ยมันมีแสงสว่างจากหน้าต่างหลังบ้านนะคะ ส่องเข้ามาเวลาเราแต่งหน้าหรือว่าแต่งตัวเนี่ย เรียกได้ว่าหน้าเป๊ะก่อนออกไปทำงานค่ะ เชื่อมต่อกันตรงนี้เป็นห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ค่ะคุณผู้ชม แยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ สุขภัณฑ์ครบเซตพร้อมใช้งานค่ะ นี่ไม่ลืมช่องแสงระบายอากาศให้ด้วยค่ะ ไปดูอีกปีกหนึ่งของบ้านกันบ้างนะคะ โซนนี้จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนที่สอง ห้องนอนที่สาม และห้องน้ำส่วนกลางค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มที่ห้องนอนที่สองกันก่อนนะคะ ตำแหน่งอยู่ทางด้านหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ใช้สอยนี่ นี่ไม่เล็กนะ วางเตียงได้ ห้า ฟุต สบายๆเลยค่ะ มีหน้าต่างให้ข้างบ้าน และก็หน้าบ้านที่สำคัญคือหน้าต่างเนี่ยบานใหญ่ค่ะ ส่วนพื้นที่ด้านในยังไม่หมดนะ นอกจากเตียงแล้วคุณสามารถ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ๆแบบนี้ได้ หรือว่าจะทำฟังก์ชันที่เป็นโต๊ะทำงาน โต๊ะเขียนหนังสือก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ห้องนอนที่สามก็ขนาดกำลังพอดีแหละสำหรับการใช้งานค่ะ ตกแต่งแบบบ้านตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ เป็นห้องนอนของคุณลูกคุณเบบีค่ะ วางเตียงได้ สามจุดห้า ฟุตแบบนี้นะคะ มีหน้าต่างให้นะคะ บานใหญ่ๆ ทั้งหลังบ้านและก็ข้างบ้านเนี่ย เห็นไหมว่าเขาให้ความสำคัญกับช่องแสงและการให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาเวลาเราอยู่อาศัยด้านในได้แบบเต็มๆเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูถัดไปอีกหนึ่งฟังก์ชันของชั้นสองค่ะ จะเป็นพื้นที่ห้องน้ำละ เป็นห้องน้ำส่วนกลางนะคะ ที่ใช้แชร์กันระหว่างห้องนอนที่สองและห้องนอนที่สามค่ะ ซึ่งแยกส่วนเปียกส่วนแห้งไว้ให้เรียบร้อย แบบนี้เลย สุขภัณฑ์ครบเซตนะคะ คือห้องน้ำทั้งสามห้องเนี่ยเรียกได้ว่าไซส์เดียวกันมาตรฐานแบบใหญ่ๆ ใช้งานได้สะดวกเลยค่ะ ดูบ้านตัวอย่างกันแล้วค่ะ หญิงพามาดูพื้นที่ส่วนกลางกันบ้างค่ะ อภิทาวน์ระยองค่ะ ที่นี่ออกแบบพื้นที่ส่วนกลางเนี่ยรองรับทุกกิจกรรมของทุกคนในครอบครัวนะคะ ตั้งแต่ตรงนี้เลย Clubhouse สองชั้นค่ะ บริเวณชั้นล่างเนี่ยจะมีสระว่ายน้ำนะคะ ที่แยกสระเด็กสระผู้ใหญ่ และมีจากุชชี่ด้วยค่ะ มีเลาส์ด้วยนะคะสำหรับรองรับแขกเวลามาหาที่บ้านไม่สะดวกให้เข้าบ้านก็นั่งรอตรงนี้ได้ค่ะ ส่วนทางด้านขวามือของหญิงนะคะ ก็จะเป็น co-working space ที่แยกโซนกับ Kids Space ค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานกันได้แบบลงตัวทุกฟังก์ชันเลยค่ะ ส่วนด้านบนค่ะ จะเป็นพื้นที่ฟิตเนสที่ให้คุณออกกำลังกายนะคะ ดูแลสุขภาพกันได้เต็มที่ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่สีเขียวรอบๆโครงการนะคะทำให้บรรยากาศร่มรื่นน่าอยู่อาศัย และมีสนามเด็กเล่นให้ด้วยค่ะ เรื่องระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ อยู่ในโครงการนี้หายห่วงไปได้เลยค่ะ มาตรฐาน เอ พี Thailand ค่ะ คุณผู้ชม การเข้าออกของโครงการนี้นะคะ เป็นประตู สอง ชั้นค่ะ เปิดอัตโนมัตินะคะ ด้วยการสแกนป้ายทะเบียนของผู้พักอาศัยค่ะ คุณผู้ชม เป็นระบบคัดสรรนะคะ เป็นแอปพลิเคชันที่ เอ พี เขาคิดค้นมาเพื่อผู้อยู่อาศัยในทุกๆโครงการเลยค่ะ มีรปภ.ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และมีกล้องวงจรปิดอีกด้วยนะ มาพูดเรื่องทำเลที่ตั้งของโครงการอภิทาวน์ระยอง by เอ พี Thailand กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชม ที่ตั้งของตัวโครงการนี้นะคะ อยู่บนถนนสุชาดาสี่ค่ะ จากตรงนี้คุณสามารถเดินทางเชื่อมต่อได้หลากหลายเส้นทางนะ หลักๆเข้ามาจากถนนสุขุมวิทนะคะ เลี้ยวซ้ายเข้าถนนแสงจันทร์เนรมิตนะคะ เชื่อมต่อถนนสุชาดาสี่ค่ะ หรือว่าจะเชื่อมมาจากถนน
กรอกยายชาก็ได้ค่ะ
ถนนเลียบชายฝั่งก็ได้เช่นเดียวกัน ลัดเลาะไปออกได้หลายเส้นทางค่ะ และที่สำคัญคือใกล้นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ รอบๆโครงการนี้นะ ใกล้กับสถานที่ราชการสำคัญสำคัญเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐานค่ะ อย่างเช่น โรงเรียนอัสสัมชัญระยองค่ะ โรงเรียนเซนต์โยเซฟคอนแวนต์ระยองค่ะ และที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันคือใกล้โรงพยาบาลกรุงเทพระยอง แค่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม และใกล้กับตัวโครงการตรงนี้นะคะ ก็ยังมีหาดแสงจันทร์ค่ะ ให้คุณได้ไปนั่งเล่นพักผ่อนดูวิวทะเลชิลๆได้แบบสบายๆเลยค่ะ อภิทาวน์ระยองค่ะ ที่นี่ตอบโจทย์การอยู่อาศัยครบทุกเจเนอเรชันนะคะ ตั้งแต่เรื่องฟังก์ชันบ้านนะคะ บรรยากาศในการอยู่อาศัย ระบบรักษาความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานนะ คุณผู้ชมอยากให้ลองเข้ามาดูจริงๆว่าแตกต่างจากโครงการอื่นยังไงค่ะ ที่สำคัญคือทำเลตรงนี้นะคะ จังหวัดระยองค่ะ เป็นพื้นที่พัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ หรือว่า อี อี ซี ที่จะมีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชม ระบบขนส่งต่างๆนะคะ มีการพัฒนาต่อเนื่องนะ ไม่ว่าจะเป็นสนามบินอู่ตะเภานะคะ รถไฟฟ้าเชื่อม สาม สนามบินที่มาจากดอนเมืองสุวรรณภูมิมาที่อู่ตะเภาตรงนี้ค่ะ รวมถึงท่าเรือมาบตาพุดเฟสที่ สาม ค่ะ ก็เตรียมที่จะพัฒนาเช่นเดียวกันค่ะ ย้ำสุดท้ายเลย ใครที่กำลังมองหาบ้านในโซนจังหวัดระยองค่ะ ต้องไม่พลาดที่จะเข้ามาดูโครงการนี้นะคะ อภิทาวน์ระยองค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ